ก่อนจะขอยองเขินเขิน
เอ้าย่องอีหยังเนาะ
ว่าสู้เบิ่นคนเก่าบ่ได้ดอกนา
โอ้ยจะเหม็นปากหวานเห็นเนาะ อ้ายค่อยนี่ สิสู้ได้อยู่บ่ล่ะคนเก่าฮะ แต่ขนาดสู้ขนาดสู้เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ได้เลยยังสิมาสู้ยังไปให้สู้คนเก่าอีกโอ้ย มีความสุขอยู่บ่ น้ออาย หากคนมีเงินหลายอายมีสุขบ่ ทักทายแบบขันเขินบังเอิญได้บ่ มีความสุขอยู่บ่น้องขอถามแน่
บ่มีความสุขเลยน้องลา ทุกเวลาห่วงหาแต่เอาเท จงคิดหาทางออกและบอก ทางแก้ มาคิดซอยอายเน่ตอบทางแก้ไข
ทางออกที่ดีนั่นคือวิธีที่อายปล่อยวาง
ดังๆวางบ่ได้คิดฮอดเจ้าหลายสิบขาหน้ามันยังสู้ขาหลังบ่ได้
อายมีเมียแล้วสิให้น้องเฮ็ดแนวใด
เสพบันทึกแล้ว
เป็นเมียน้อยก็เป็นบ่ได้ มันผีผิดของประเพณี
เว้าสำนีกับพ่อ นอแฟนเก่า หลายคนแนมเบิ่งเฮา แล้วมันบ่ดี ย่านเขาคิดเล็งลักว่านัดกันอีหลี แต่ความจริงเมื่อนี้คบกันด้วยความบังเอิ
แต่ความจริงมือนี้ พบกันด้วยควา มบังเอ ญ
ญ ก่อนจะขอยองเขินเขิน
เอ้าย่องอีหยังเนาะ
ว่าสู้เบิ่นคนเก่าบ่ได้ดอกนา
โอ้ยจะเหม็นปากหวานเห็นเนาะ อ้ายค่อยนี่
อันนาติบให้น้องพรนะเด้อเบิ่งน้องพรนะเด้อน้ำมันรถพุทธสิเมื่อบ้านนะ เอาท่ายให้เพื่อนได้ท่ายเออเอาติบให้น้องพรนะเด้อ เพื่อมาสร้างสีสันในงานมื้อนี้ เออ จะได้บอกแม็กมันยุก
ทางออกที่ดีมันก็คือวิธีปล่อยวาง
ฮัลโหล โอ้ ลาลาน้องมีไส้เพิ่นประกอบส่วนเด้อเด้อ เว้าดังๆพวกบ่ได้คิดฮอดเจ้าละ คลิปขาหน้ามันยังโส
อายมีเมียแล้วสิให้น้องเฮ็ดแนวใด เป็นเมียน้อยก็เป็นบ่ได้ มันผิดอีกครั้งประเพณี
เว้า ก็พอ นอแฟนเก่า หลายคนแนมเบิ่งเฮา แล้วมันดี ยานเขาคิดเล็งลัดว่านัดกันอีหลี แต่ความจริงมือนี้
แต่ความจริงมือนี้
พบกัน
พบกันด้วยความ
ความจำ
เมอ
อ่อนจากขอยองเคินเคิน
เอาย่องอีหยัง
ว่าสู้เพิ่นคนเก่าบ่ได้ดอกนะ
โอ้ยจะเม็นปากหวานเถอะเนาะอายข่อย ขอบใจเด้อขอบใจ ขอบใจทางไอเวียงอนุไซและก็ขอบใจที่อ่ารับเชิญสาวพรมาเมื่อนี้เนาะค่ะดีใจหลายและก็เป็นเกียรติหลายเนาะที่ได้เชิญมาในงานมื่อนี้เพราะว่ากะบ่เคยเห็นในเวียงจ้าเถื่อเนาะกะหากะเห็นในเวียงเป็นครั้งแรกเนาะ เพราะว่าบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เห็นไอเวียงเด้